นะ ตอกแตกออกมา สวัสดีค่ะ เจียนหน่อไม้ต้มไว้ถ้าสุกค่ะพี่น้อง ต้มให้มันสุกแล้วก็ค่อยไปต้มใส่ยะนางอีกเที่ยนึง เอา <laughs> มืดแท้พี่น้อง มืดบ่ ยายต่อมปรับกล้องใหม่ดิ เสียงช่างเฮ็ดรถ ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ <laughs> โอ้ย คักเนาะ เสียงไก่ เสียงเด็กน้อย
เป็นทางเหรอ ให้คนเรียกพี่ดีกว่าเป็นพี่ปี้เดอะสตาร์ ฝากไว้ให้คิดนะ เอ้า เอ็งพูดสิ
ไม้อ่อนดีดี
เอวอตาย ตายวอเอ เอชอบตาย ตายกับบี บีมีคน คนอยู่ไหนบี ที่ไหน
สมัยแต่ก่อนแม่ส้นเฮ็ดตะปูตอกใส่ไม้หลายๆ อันแม่นบ่แม่ จำได้อยู่เป็นเด็กน้อย นี่ใส่ไม้กิ้มหลายๆ อันเอา เดี๋ยวหลายมันนานแล้วแต่ยาย
เจอซีจีจี หรือพี่เต๋า
ผม ผม ได้เรียนอยู่บ่ ยืมน้องนะไปลูกไป
ผมว่ารู้ครับผมว่ารู้ อะไรอะไร อยู่กับเราตี้ อยู่กับเราตี้นึง
ลองเปลี่ยนกระถางใส่ดินไหม
ได้ไหม
น่ะดินอยู่ในโอ่งน่ะยังบ่ทันมีเวลาเปลี่ยนเลยหัด เปลี่ยนดูมึงลองเปลี่ยนดูเย่บ่ทันได้ว่างอยู่ อันงวมโอ่งลงมันอยู่ในโอ่งน่ะขี้ดินน่ะ
โดนตีโดนตี
เอามาจากน้ำหนาวผู้ใดดินในโอ่งน่ะ
มาโดนตี
เย่ว่าที่เฮ็ดบ่นั่นอยู่เขียนหน่อไม้ก่อน สะท้อนบ่ค่ะพี่น้องสะท้อนเนาะ เอ้า ไผเนี่ยมาเว้าแจ๊ดๆอยู่ข้างหลังย่านี่หือ ไอ้อุ่นตี
ของจริงของจริงของจริง
หือ
เฮ้ยไปด้วยดิ ไอ้ตู่ชนะ
เคียนหน่อไม้ค่ะพี่น้องเคียนหน่อไม้ เคียนหน่อไม้ต้ม เอาขมๆต้มน้ำขมๆมันออกแล้วเขาก็ไปต้มใส่ยานาง ไว้ถ้าซุป
ส้มตำจนจบ
ใส่ไม้จิ้มหลายๆอัน
เจอ
เคียนแล้วไว้ หน่อไม้เผา หน่อไม้เพิ่นเผาแล้วเพิ่นอัดใส่ถุงไว้ หลานเอามาฝาก ไปตอดเอามาฝากเพิ่นมาขายลอตเตอรี่แล้ว เอามานำ
ว่าแต่ว่ามันน้ำออกมาเฮ็ดบ่ได้
ฝากยาย
มาเฮ็ดปัดบ้านเขากล้าปั๊ม
ค่ะพี่น้อง เคียน ผักต้ม ต้มน้ำขมๆมันออกแล้วก็ ยามเราสิซุปเราก็ต้มใส่ใบยะนาง เฮ็ดยามมื้อเช้ามันฟ้าวโพด แห้งไปแม่ แห้งไป แห้งไปเสีย เออ
ถนัดได้ไงใส่หูฟังเล่น เราจะเล่นรอบหมอกกัน
น้ำใส่อีกถุงหนึ่งพี่น้อง มันเป็นแสงสะท้อนเนาะ ยายต่อมนั่งหันหน้าใส่ตะเวน งามบ่จ้ะพี่น้อง หน่อไม้งามงามอ่อนอ่อนเนี่ย ขายถุงเท่าไหร่บุญเนาะ ถุงละ25 บาทแล้วมั้งเนี่ย เป็นถุงถุงละ25 บาทแล้วแม่ เนี่ย รุ่นเนี่ยเนาะ ของนาเตี้ยเห็นเราขายเนาะ 25 คันไปซื้อนำเราอ่ะ 25 แต่ว่าเราว่าอัน ป้าเอาไปโลด เลือกเอาโลด เอาบ่เอาฮอดดอกว่าซั่น อันนี้ตอดเอามาฝาก
คนยิง
ของมีโซนพวงละ 20 เป็นบ่แม่ หน่อไม้น้อยอ่ะ หน่อไม้โจดอ่ะ เดี๋ยวสิไปเอามาให้เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้น้อยแซ่บแซ่บ เดี๋ยวยายสิไปเอามาให้เบิ่ง เนี่ยจ้า อันนี้หน่อไม้โจดจ้ะพี่น้อง ไม่โซนเราไปหาเราแล้วเรามันหนึ่งใส่ถุงไว้ ให้ลูกให้เต้าไว้ฝากลูกฝากเต้า คุณครูมาซื้อแล้วก็ขาย นี่ หิ้วละ20 บาทพี่น้อง ถุงละ 10 บาทสิแม่ เออ ต้องละ 20 ก็เท่ากับว่าถุงละ 10 บาทนั่นละ เนี่ย ไทบ้านเพิ่นมาซื้อกับเรา เนี่ย แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องเนี่ย หวาน หวานกรอบ หน่อไม้โจด ไปหาของเรานั่นแหละ ใส่ถุงไว้ หนึ่งเนี่ย แบบบ้านเขา หนึ่ง เสียงมันสะท้อนเนาะจ้ะพี่น้อง บ่เห็น มันขาวโพด กินกับส้มตำกับน้ำพริกพี่น้องเอ้ยเนี่ย แม่มาแต่บ้านแล้ว เราเอามาฝากนำน้องสายไปหับ แต่เราขายอยู่นำบ้าน เราขายหิ้วละ 20 บาท นี่จ้ะ หวานกรอบ หน่อไม้โจดบ้านเฮา อันนี้ โอ้ ตอดออกมาแต่จังหวัดเลย เฮือนน้ำหนาวบ่เนี่ยจ้ะ หน่อใหญ่ๆ นี่ ตอดออกมาฝากยายต่อมที่อันเคี่ยนไว้ถ้าซุป เคี่ยนต้มเอาน้ำขมๆ มันออก คลิปนี้อันยายต่อมกะสิขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อจ้า พี่น้องไปแล้วจ้า